เวลาเราพูดถึงคำว่าปะการังเนี่ย ภาพแรกที่ขึ้นมาในหัวคืออะไรคะ เป็นก้อนหินสวยๆใต้ทะเลหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นพืชทะเลสีสันสดใสที่โบกไปมา วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกไปเลยค่ะว่า จริง ๆ แล้วปะการังคืออะไรกันแน่ โดยอิงจากข้อมูลที่เราได้มา ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเปิดโลกมากๆเลยค่ะ
ใช่เลยครับ คือภาพจำเหล่านั้นก็ไม่ผิดซะทีเดียวนะครับ แต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมด วันนี้เราจะมาสำรวจตัวตนที่แท้จริงของมันกัน ตั้งแต่คำถามพื้นฐานที่สุดเลยว่ามันคืออะไรกันแน่ ไปจนถึงกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่เอ่อซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ
ครับ แล้วก็การสร้างสถาปัตยกรรมใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพื่อให้เห็นภาพรวมว่าทำไมสิ่งมีชีวิตที่ดูนิ่ง ๆ แบบนี้ ถึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของระบบนิเวศทางทะเลได้
เอาละค่ะ มาเริ่มไขปริศนาแรกกันเลย ประเด็นที่เอ่อดิฉันว่าน่าจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยก็คือปะการังเนี่ยไม่ใช่พืช ไม่ใช่หิน แต่เป็นสัตว์ค่ะ
ถูกต้องครับ เป็นสัตว์ทะเลเต็มตัวเลยครับ
เป็นสัตว์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยปะการังจะจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าแอนโทซัว ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับพวกดอกไม้ทะเล
อ๋อ ดอกไม้ทะเล
ครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มที่ใหญ่กว่าที่ชื่อไนดาเรีย ซึ่งก็คือเป็นญาติๆกับพวกแมงกะพรุนด้วยซ้ำไป
เอ๊ะญาติกับแมกกาพลูนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ลักษณะพื้นฐานของสัตว์กลุ่มนี้คือมีลำตัวที่อ่อนนุ่ม ตรงกลางเป็นช่องปาก แล้วก็มีหนวดพิษล้อมรอบอยู่
พอฟังแบบนี้แล้วนึกภาพตาม มันก็เหมือนแมงกะพรุนที่พลิกตัวกลับหัว แล้วก็ยึดตัวเองไว้กับพื้นทะเลอย่างนั้นเลยสิคะ
ใช่เลยครับ ภาพนั้นเลย
แล้วแล้วไอ้ส่วนแข็งๆที่เราเห็นกันจนชินตาล่ะคะ มันคืออะไรถ้าตัวจริงของมันนิ่มๆ
นั่นคือประเด็นที่น่าทึ่งมากครับ คือไอ้โครงสร้างแข็งๆที่เราเรียกกันว่าปะการังเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ตัวของมันโดยตรงนะครับ แต่มันคือบ้านที่มันสร้างขึ้นมาเอง
สร้างบ้านเอง
ครับ หรือจะเรียกว่าเป็นโครงกระดูกภายนอกก็ได้ ปะการังเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษในการดึงเอาแคลเซียมคาร์บอเนตที่อยู่ในน้ำทะเล
ค่ะ
มาสร้างเป็นโครงสร้างหินปูนที่แข็งแกร่งมากๆ ขึ้นมาหุ้มตัวมันเองเอาไว้
โห เหมือนเป็นสถาปนิกเลยนะคะ
ใช่ครับ เพื่อเป็นทั้งเกราะป้องกันจากผู้ล่า แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยที่มั่นคงด้วย
สุดยอดเลย แต่การจะสร้างบ้านหลังใหญ่ขนาดนั้นได้มันต้องใช้พลังงานเยอะมากเลยนะคะ แล้วสัตว์ที่ดูเหมือนจะอยู่นิ่ง ๆ ติดอยู่กับที่แบบนี้ มันไปหาพลังงานมาจากไหนล่ะคะ ดูไม่น่าจะขยับไปไหนได้เลยอะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วคำตอบก็คือ มันทำสองอย่างพร้อมกันเลย
สองอย่างเหรอคะ
ครับ คือเป็นทั้งนักล่าและเกษตรกรในร่างเดียวกัน
นักล่าด้วยเหรอคะ มันดุขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ อาจจะดูไม่น่าเชื่อ แต่ว่าไอ้หนวดเล็กๆ ที่อยู่รอบปากของมันนะครับ อัดแน่นไปด้วยอาวุธชีวภาพที่ทรงพลังมาก
อืม
เรียกว่านีมาโตซิสต์มันคือเซลล์เข็มพิษขนาดจิ๋วที่ทำงานเหมือนปืนฉมวกเลย
ค่ะ
พอมีแพลงก์ตอนหรือสัตว์ตัวเล็กๆ ลอยผ่านมาโดนหนวดปุ๊บ เข็มพิษพวกนี้ก็จะยิงออกไปเจาะเหยื่อ แล้วก็ปล่อยพิษ
โอ้โห
จากนั้นหนวดก็จะรวบเหยื่อส่งเข้าปาก ซึ่งในข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาบอกว่าอาวุธจิ๋วพวกนี้เป็นหนึ่งในกระบวนการทางชีววิทยาที่เร็วที่สุดในโลกธรรมชาติเลยนะครับ
เร็วขนาดไหนคะ
มันยิงออกไปด้วยความเร่งมากกว่าแรงโน้มถ่วงของโลกถึง ห้า ล้านเท่า
ห้า ล้านจี โอ้โห นี่มันปืนใหญ่จิ๋วชัดๆเลยนะคะเนี่ย ไม่เคยนึกภาพเลยว่าสัตว์ที่ดูสงบสงบแบบนี้ จะมีความรุนแรงซ่อนอยู่
ใช่ครับ เร็วมาก
แต่ว่าการดักจับแพลงก์ตอนตัวเล็กๆ แบบเนี้ย มันก็น่าจะเหมือนเรากินแค่ของว่างหรือเปล่าคะ ไม่น่าจะให้พลังงานพอไปสร้างตึกได้ทั้งหลัง
ถูกเพ่งเลยครับ การล่าเหยื่อเนี่ยให้พลังงานแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
อ๋อ
แหล่งพลังงานหลักจริง ๆ มาจากการเป็นเกษตรกรครับ
เกษตรกร
ครับ คือภายในเนื้อเยื่อของปะการังเนี่ยนะครับ จะมีสาหร่ายเซลล์เดียวขนาดเล็กจิ๋วที่ชื่อว่าซูซานเทล่าอาศัยอยู่เป็นล้านล้านเซลล์เลย
อยู่ในตัวปะการังเลยเหรอคะ
ใช่ครับอยู่ข้างในเลย ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบพึ่งพากันปะการังให้ที่อยู่ปลอดภัยกับสาหร่าย
ค่ะ
ส่วนสาหร่ายก็ตอบแทนด้วยการสังเคราะห์แสงเหมือนพืช แล้วก็แบ่งปันสารอาหารจำพวกน้ำตาลที่ได้เนี่ย ให้ปะการังเป็นเหมือนค่าเช่าที่พัก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ที่แท้ก็มีโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์อยู่ในตัวนี่เอง
ประมาณนั้นเลยครับ
นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เรามักจะเห็นแนวปะการังสวยๆ ในทะเลน้ำตื้นที่แดดส่องถึงสินะคะ เพราะสาหร่ายต้องการแสง
ถูกต้องครับ แต่ในข้อมูลก็พูดถึงประเด็นนี้ว่ามันเป็นเหมือนดาบสองคมด้วยนะครับ
ยังไงคะ
คือความสัมพันธ์นี้เป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของมันเลย จุดแข็งคือมันทำให้ปะการังโตได้ดีในน้ำทะเลเขตร้อนที่จริง ๆ แล้ว แทบไม่มีสารอาหารเลย เหมือนสร้างโอเอซิสกลางทะเลทราย
อืม
แต่จุดอ่อนก็คือความสัมพันธ์นี้เปราะบางมากครับ เมื่อทะเลมีอุณหภูมิสูงขึ้นนิดเดียว จากภาวะโลกร้อนเนี่ยปะการังจะเครียดแล้วก็ขับไล่สาหร่ายพวกนี้ออกจากตัว
ขับไล่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ พอขับไล่ออกไปก็ทำให้มันสูญเสียแหล่งอาหารหลักไป แล้วก็เผยให้เห็นโครงสร้างหินปูนสีขาวโพลนข้างใต้
อ๋อ ปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาวที่เราได้ยินกันบ่อยๆ นี่เอง
ใช่เลยครับ นั่นแหละครับ
พอเข้าใจกลไกเบื้องหลังแล้วรู้สึกน่ากังวลขึ้นมาเลยนะคะ แปลว่าการเปลี่ยนแปลงแค่นิดเดียวก็ทำลายความสัมพันธ์นี้ได้เลย ทีนี้พอเราพูดถึงปะการังก้อนใหญ่ ๆ หรือปะการังเขากวาง เราอาจจะคิดว่ามันคือสัตว์ตัวเดียวใช่ไหมคะ แต่ในข้อมูลกลับบอกความจริงที่น่าทึ่งกว่านั้นอีก
ใช่ครับ สิ่งที่เราเห็นเป็นก้อนๆ หรือเป็นกิ่งๆ เนี่ย มันไม่ใช่สัตว์ตัวเดียวนะครับ แต่เป็นอาณานิคม หรือโคโลนี
โคโลนี
ครับ มันคือชุมชนขนาดมหึมาของสัตว์ตัวเล็กๆ ที่เรียกว่าโพลิป ซึ่งแต่ละตัวก็คือปะการังหนึ่งตัวที่สมบูรณ์เลย
ค่ะ
โพลิปแต่ละตัวมีปาก มีหนวด มีกระเพาะอาหารเป็นของตัวเอง แต่พวกมันมาอาศัยอยู่รวมกันบนโครงสร้างหินปูนที่เป็นบ้านหลังเดียวกัน
แปลว่าเวลาเราเห็นปะการังเขากวางสวยๆ จริง ๆ แล้วเรากำลังมองดูเมืองทั้งเมืองที่มีประชากรเป็นล้านๆชีวิตเลยสิคะเนี่ย
ถูกต้องครับ เปรียบเทียบได้แบบนั้นเลย ไม่เคยนึกในมุมนี้มาก่อนเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ แล้วพวกมันทำงานร่วมกันยังไงคะ
คือโพลิปแต่ละตัวไม่ได้อยู่แบบตัวใครตัวมันนะครับ พวกมันมีเนื้อเยื่อที่เชื่อมต่อถึงกัน สามารถแลกเปลี่ยนสารอาหาร แล้วก็ส่งสัญญาณสื่อสารถึงกันได้
อ๋อ
เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ตัวเดียว หรือที่เขาเรียกว่าสุดยอดสิ่งมีชีวิต หรือ superorganism เลยทีเดียว
สุดยอดสิ่งมีชีวิต
ครับ แล้วการอยู่รวมกันเป็นโคโลนีขนาดใหญ่นี่แหละครับ ก็ทำให้พวกมันพัฒนารูปทรงที่แตกต่างกันไป เพื่อความอยู่รอดด้วย
รูปทรงที่แตกต่างกัน หมายถึงที่เราเห็นเป็นปะการังสมอง ปะการังเขากวางอะไรพวกนั้นเหรอคะ
ใช่เลยครับ รูปทรงเหล่านั้นคือกลยุทธ์การเอาตัวรอดของโคโลนีทั้งหมดเลย
ค่ะ
อย่างปะการังเขากวางที่แตกกิ่งก้านเยอะๆ รูปทรงแบบนี้จะโตเร็วมาก เพื่อแข่งกันชิงพื้นที่รับแสงแดดให้ได้มากที่สุด
อืม
แต่ข้อเสียคือเปราะบางแตกหักง่าย เมื่อเจอคลื่นลมแรงๆ
จริงด้วยค่ะ
ในทางกลับกันปะการังสมองที่เป็นก้อนกลมๆใหญ่ ๆ จะโตช้ามาก แต่แข็งแรงทนทาน สามารถทนต่อคลื่นลมแรงๆได้ดีกว่า
อ๋อ แปลว่ารูปทรงของมันก็บอกเล่าเรื่องราวการปรับตัวของมันได้เหมือนกัน
ใช่ครับ บอกได้เป็นอย่างดีเลย
สุดยอดเลยค่ะ ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งการเป็นสัตว์ที่มีโรงไฟฟ้าในตัว สร้างบ้านเอง เป็นนักล่า สร้างเมืองของสิ่งมีชีวิตนับล้าน ทุกอย่างดูจะชี้ไปที่เงื่อนไขเดียวกันเลยคือ ต้องมีแสงแดด แล้วก็ต้องอยู่ในน้ำตื้น แต่ในข้อมูลที่เราได้มา มันมีจุดหักมุมที่น่าสนใจมาก รออยู่ตอนท้ายด้วย
ใช่ครับ นั่นคือการค้นพบปะการังน้ำลึก ซึ่งเป็นการท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับปะการังไปโดยสิ้นเชิงเลย
ปะการังน้ำลึก
ครับ มีการค้นพบแนวปะการังที่อาศัยอยู่ในความลึกที่แสงแดดไม่มีวันส่องไปถึง บางชนิดพบได้ลึกที่สุดถึง สามพัน เมตรเลยทีเดียวครับ
สาม กิโลเมตร โห แล้วมันจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงคะ ถ้าไม่มีสาหร่ายซูแซนทาร่าคอยผลิตอาหารให้
คำตอบก็คือปะการังน้ำลึกเหล่านี้ต้องกลับไปสู่พื้นฐานเดิมของมัน
พื้นฐานเดิม
คือการเป็นนักล่าเต็มเวลาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อ อ
เมื่อไม่มีแสงแดด ก็พึ่งพาสาหร่ายไม่ได้ พวกมันจึงต้องปรับตัวเพื่อดักจับอาหารจากกระแสน้ำให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โพลิปของปะการังน้ำลึกมักจะมีขนาดใหญ่กว่า แล้วก็มีหนวดที่ซับซ้อนกว่าปะการังน้ำตื้น เพื่อดักจับสิ่งที่เรียกว่า หิมะทะเล
หิมะทะเล
ครับ มันก็คือเศษซากสารอินทรีย์ต่างๆ ที่ตกลงมาจากทะเลชั้นบนนั่นเองครับ
แค่ฟังก็รู้สึกว่าเป็นชีวิตที่ต้องดิ้นรนมากเลยนะคะ แล้วการค้นพบพวกมันนี่ยากขนาดไหนคะ อยู่ลึกขนาดนั้น
ยากมากครับ การค้นพบส่วนใหญ่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมานี้เอง โดยใช้ยานสำรวจใต้น้ำควบคุมระยะไกล หรือ อาร์ โอ วี ดำลงไปสำรวจ
ค่ะ
และภาพที่ได้กลับมาก็สร้างความตื่นตะลึงให้กับนักวิทยาศาสตร์มาก เพราะปะการังน้ำลึกเหล่านี้มีรูปร่างที่เอ่อแปลกตามาก
แปลกตาแบบไหนคะ
ในข้อมูลถึงกับบรรยายไว้ว่า เหมือนกับสัตว์ต่างดาวเลยทีเดียวครับ บางชนิดเรืองแสงได้ด้วยตัวเอง แล้วพวกมันก็สร้างแนวปะการังขนาดใหญ่ ที่เป็นที่อยู่อาศัยสำคัญของสิ่งมีชีวิตในทะเลลึก ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่เราเองก็ยังรู้จักน้อยมาก
โอ้โห
แนวปะการังน้ำลึกบางแห่งนี่มีอายุเก่าแก่หลายพันปีเลยนะครับ ถือเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่อายุยืนที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
โห จากโลกใต้ทะเลสีสันสดใสที่เราคุ้นเคย สู่โลกมืดมิดที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหน้าตาแปลกประหลาด มันเหมือนการค้นพบโลกอีกใบที่ซ่อนอยู่เลยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาพอสมควรแล้ว ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราบ้างคะ
มันบอกเราว่าปะการังไม่ใช่แค่สิ่งสวยงามที่ไม่มีชีวิตชีวาใต้ท้องทะเลนะครับ แต่มันคือสัตว์ที่มีความซับซ้อนอย่างเหลือเชื่อ เป็นนักล่าที่ใช้อาวุธความเร็วสูง
ค่ะ
เป็นเกษตรกรที่ทำฟาร์มสาหร่ายไว้ในเนื้อเยื่อของตัวเอง แล้วก็เป็นสุดยอดสถาปนิกที่ร่วมมือกับเพื่อนร่วมอาณานิคมนับล้านชีวิต เพื่อสร้างมหานครใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุด และมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก หรือที่เรารู้จักกันในชื่อแนวปะการังครับ
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ จากหินสวยๆ กลายเป็นมหานครที่มีชีวิตจริง
และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ
ๆ ค่ะ
ในเมื่อข้อมูลบอกเราว่า แนวปะการังทั้งแนวคืออาณานิคมของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ นับล้านที่เชื่อมโยงถึงกัน การที่เราเห็นปะการังแตกหักไปเพียงชิ้นเล็กๆ จากการท่องเที่ยวหรือการทำประมง มันอาจไม่ได้เป็นแค่การทำลายโครงสร้างภายนอกที่ไม่มีชีวิต เหมือนกิ่งไม้ที่หักไป
อืม
แต่เราอาจจะกำลังทำให้ตึกทั้งตึกในมหานครแห่งนี้ถล่มลงมา พร้อมกับประชากรทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในนั้น ผลกระทบของมันอาจจะใหญ่หลวงกว่าที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่ามากนัก นั่นคือสิ่งที่เราอาจจะต้องลองคิดทบทวนกันใหม่ครับ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมอยากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนมากๆเลยครับ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจ แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอด ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกการแชร์ มีความหมายกับผมมากจริงๆ ผมจะตั้งใจทำคลิปดีๆ สนุกๆ ออกมาให้ทุกคนได้ชมกันอีกแน่นอนครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ให้ดูทุกๆวันนะครับ ขอบคุณจากใจเลยครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ